ชุดออดิชั่นราคาที่100,000ครับซั่นเอาไปแล้วสิได้ก้อนหมู่ ข้อยสิไปเอามื้อนี้แหละ
ผู้บ่ปากพี่ละสิใส่กระเป๋า
<laughs> เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวว่าซั่น พี่น้องว่าสวัสดีครับพ่อยุทธมื้อคืนไปอยู่แต่มันเละเสื้อขาวตัวแรกที่ใส่มาออดิชั่นขอประมูล
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องรจนาลำเพลิน Official พี่น้องคุ้นๆว่าทางนี้
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
คุ้นๆบ่
20,000ว่าซั่น
อีหลงว่าแม่สินเจ้าคือว่าขายเอาขายในสินกูซะนะ
แม่หอบตุ๊กตาครับว่าซั่นว่า
สินก็สิขาย
ได้ละแยกได้ล่ะ
พ่อยุทธแม่ติ้ง นี่เด้ยักเลยเด้อเฒ่า เสื้อที่อีหล่าใส่มาประมูลจังไดพี่น้องมันเป็นเสื้อของนาง สิมาประมูลในแต่ว่าผ้าห่มนี่เป็นของแม่ติ้งแม่ติ้งขายได้ แต่ว่าเสื้ออีหล่านั่นน่ะแม่ติ้งขายบ่ได้ ต้องเอามาใส่กรอบไว้
เออ
มันจังสิถูกต้อง เห็นบ่พี่น้อง แม่ติ้งเว้าถูกบ่ <laughs>
ว่าบ่ถึกดอกจอดเอาผักเกษตรว่าติ
แต่ว่าเสื้อกับผ้าอีหลาแม่ติ้งสิเอามาใส่กรอบไว้กับตุ๊กตาสิเอามานอนกอด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ ยายเรือนหลังบักใหญ่เลย ป๊าดเจินเทินอยู่
ตามไปให้กำลังใจครับเย่เย่ใกล้ถึงบ้านอีหลาแล้วสนใจ
วิว วิวหลักล้านตัวนั้น
ค่ะ แม่ทำถูกแล้วเสื้อขาวตัวแรกอยู่กับใคร บ้าน พ่อยุทธเป็นสวัสดี
จะถามหาเดี๋ยวนี้ล่ะรถ
อยู่กับใครว่าจั่งซี้ ป๊าดบ้านอุ๋งอิ๋งคืองามแท้วิวก็งาม
กำลังใจ
โถโถ ตั้งตระหง่านอยู่เทิงอึสะ ป๊าดเข้าแถวนี้ก็งามคัก
พี่น้องก็สิว่าแม่ติ้งเว้าอีหลีเนาะ แม่ติ้งให้เว้าอีหลีแกมีเล่นนั่นล่ะ
จังบ่มีหม้องจอดรถเทิร์นกันอยู่ปัจจุบันที่นี่จักสิไป
เออ
แม
จั่งใด
รถบักห่ลาย
รถสวนกันสวนกันอยู่ รถซ้อนกันอยู่มีหม้องจอดบ่น้อเนาะ
จอดเทิร์นตัวกลับรถได้จั่งใดบัดนี้เอ้า
กลับรถก็บ่ได้ เอาผู้ใดมา ถ่ายผ่องว่องอยู่ในป่าหญ้า
FC เออเจ้าบ่ขายติเว้ย
จะคือหมุนป่าแต่ว่า
ฮอดแล้วพี่น้อง
เน็ตข้อยก็หมุนโอ้ย
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
ย้านได้ลงอยู่
แม่ผู้ใดมาขึ้นเอิดอยู่นี่
ไม่หยัง หึ
อีดาวันตัวมันมีไรเนาะ
เอา โอเมโอเม
เอาเถอะเน็ตจะหมุนว่ะ ขึ้นมาแล้ว
บ่ได้มาโดนละ
ดากพดมันเหรอคือ
ผู้ใดมนต์หยาจะบ่ขายเด้อ
ก็จังว่าดิจังได้จังไปมนต์
ยังคือสิมาหลุดอยู่นี่ฮะนี่
ไปมนต์ยาพ่องว่องอยู่
มันหลุดเด้อ
ฮอดแล้วพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้ว ป๊าด ยายไล่กันอยู่นี่ ดาวันก็อยู่นี่ หอกฐิน กฐินเพิ่นก็ตั้งไว้แล้ว โอ้ยสมพ่อ พี่น้องว่าให้มานอนอยู่นี่ล่ะ อันนี้บักหลาย สระบัวสวยด้วย บรรยากาศดีดีพี่น้อง มีฮอดอูบัดนี้ เฮ้ยโด ว่าอยู่มาแต่ไส ไอโดไอโด โดไอโดไปหาพยุทธไปโดไปหาพยุทธเร็ว
สวัสดีครับ
หมุนมาหาเฮาเกียงหางดึกๆๆ สมพงษ์ก็จะอยู่นี่ละ มาหมุนหยุดหยุดอยู่ ไปโดเฮา ยายไล่นอนท่านตื่นอยู่ โอ้ยแต่ได้บุญแท้เนาะพวกนี้ เอา อ้ายดุกดิก <laughs> ยายดุกดิกก็คือหมาเจ้าแต่ยาย
ดุกดิกดุกดิกดุกฟ้าดุกดิกใหญ่
เอ้ยใหญ่ไว้ให้ บายได้บ่
เย็นแล้วสิบายบ่
มามาแม่อุ้มนะลูก นี่
นี่ว้าพี่น้องดุกดิกตัวบักใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่
ดึง
ตึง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 
เป็นตะขา
เป็ดหมกหมอเนาะยายเอาเมียเฮาเอาเมีย ฉันว่าคือบอกอันนั้นเจ้าแท้
ดุกดิก
อือ
ใส่ลูกใส่ใส่ เว้ย
โอ้ยใหญ่ก็อุ้งอิงหมดตัวนี้
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่ก็อุ้งอิงหมดตัวนี้มันก็นะมันก็นะ
ตอนมาว่างั้นช่วงวาสนาบ่ใหญ่
เขาบ่กล้าบ่ายซ้ำแขนนี่ เอ้า แล้วบ่เป็นตาอยู่
โด
โดบักโดกับพ่อบักโด
นี่บักโดมันจัง
มันมีหมองกลับรถท่านใดบ่คือออกไปทางหน้าเลย
เอออย่าเฮ็ดอีแม่เด้อ ปะเมียนำกันเราแย่ว่าสิอุ้มบัดบ่ให้อุ้ม
ลูกดิก
ดมดม
เพิ่นดม
โอ้ยยาย อับ เจ้าของบ้านก็นอน
บ่เคยเข้าไปทางใน
ตัวใหญ่เลย
บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เด้อ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เออ กดกระดิ่ง อย่าลืมกด นิ้วโป้งให้เด้อพี่น้อง มื้อนี้เจอกันที่จานแสนชัยตำบลจานแสนชัย
สวัสดีค่ะแม่วันสวัสดีค่ะป้า ที่แม่ข่อย กำลังว่าสิถามว่าแม่วันไปไส
ไปเอาของมาหนึ่งไม้สิ ย่านเขาบ่พอกิน
เป็นไดล่ะแม่
ข้าวไม่พอกิน
โอ้เป็น
บัวท่านเดี๋ยวอาพรน้ำ
แม่หวัดดีค่ะแม่วันหวัดดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ทันได้ไปหาหมอติ โอ้ยปวดเขียวหมดเท่านั้นล่ะเนาะ
ปวดแก้วมันทรมาน
ทรมาน
ปวดขึ้นสมองพุ่นน่ะ
จักบัดนี้จั่งสิปวดเล่มใดเป็นเล่มใดเดะ แยกบ่ออกเลยเดะ
ช่วงมันปวดนี่แยกบ่ออก
บ่
เอ็กซเรย์ก็เอาอันแตกมันออกไปก่อน
จักอันใดเป็นอันใด
แต่ว่าอันนั้นมันยังบ่ทันเซาปวดเพราะมัน
จักอันใดเป็นอันใดแล้ว เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ